ตอนนี้เราก็จะเข้าไปชมถ้ำพระปลาผานะครับ ก็คือตอนนี้เราอยู่บริเวณทางเข้านะครับ ของเมืองท่าแขก ก็คือขับรถจากท่าแขกมาประมาณ 10 กิโลนิดๆ ครับผม ก่อนถึงท่าฝรั่งนะครับ ก็จะมีป้ายตัวนี้ แล้วก็เราก็จะขับรถเข้าไปตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นเส้นทางหมายเลข 12 นะครับ ไปครับผม เดี๋ยวเดินทางกันเลยครับ เฮ้ย โรงเรียนอยู่นี่ก็มีนะนี่ โรงเรียนเปิดไหมล่ะ บ่ปิด เออ
โรงเรียนประถมสมบูรณ์
อันนี้เป็นทางเข้าวัดถ้ำปลาผาบ่ เป็นวัดอยู่บ่
ถ้ำ บ่เป็นวัด ถ้ำ
ถ้ำ ถ้ำ ป่าทาง โคตรอันนี้ โอ้โห พวงมาลัยมันจะสั่น
หลุมนะ หลุมนะข้างหน้านะ
มันต้อง ตามจริงรถเราต้องเสริมแหนบมาอีก แล้วก็ยกโช้คขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง
ตอนนี้บรรยากาศ
เฮ้ย ฝนตกหรือเปล่าข้างหน้า อ๋อ ขี้หินก้อนใหญ่เลย ตอนนี้เราก็มาถึง
อ๋อ
แล้วนะครับ ถ้ำปลาผา
เดี๋ยว อ๋อ ลงไปตรงซอยนั้นถ้ำปลาเสื่อม
อ๋อ อันนี้เขาจอดรถไว้ตรงนี้
อันนี้ถ้ำปลาฝา นี่นะ มันจะมีซอยลงอยู่นะ เขาว่าอยู่
ซอยทางตรงนะบ่
เออ นี่
เออ อ๋อ ไปครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งครับว่าถ้ำปลาฝานี่มีหยังแน่ อ๋อ นี่ นี่ นี่
ถ้ำปลาเสื่อมอยู่ฝั่งนี้
อ๋อ
ถ้ำปลาฝาอยู่ฝั่งนี้
นี่ครับ อันนี้เป็นถ้ำที่ขุดพบพระพุทธรูป100กว่า200เนาะไปบุกถ้ำปลาเชื่อมกันครับผม
ถ้ำ
โอ้จะสิอ่านให้ฟังจังใดประวัติความเป็นมาของบ้านม้าช้างช้างบอก
บ้านนาช้างช้าง
มือเดือน6แรม12 ค่ำ
ตอนนี้นะครับ เราก็
ตรงกับวันที่15เดือน
ถึงถ้ำปะ ทางขึ้นถ้ำปลาเชื่อมนะครับผม
6 ปี 2004 พุทธศักราช 2547
ก็ค่าจอดรถนะครับประมาณ
จุดศักราชโอ้จะอ่านจังไดครับผม
5,000 กีบ
อ่ะเดี๋ยวเดินทางเข้าไปเบิ่งกันครับขับรถมาก่อนที่ถึงท่าฝรั่งก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา มีแต่ค่าฝากรถนะครับ ประมาณ9 บาท 5,000 กีบ เพราะว่าค่าเงินตอนนี้อยู่ที่550 บาทนะครับผมนะครับถ้ำน่าจะอยู่ข้างล่างไป
ฝนตกมันจะเปียกว่าอะไร
บนหน้าตกมาก่อนที่จะเข้าถ้ำมันก็จะมีวัดอยู่ตรงนี้นะครับผม มีพระอยู่มั้ง เห็นคนนอนอยู่ครับข้างใน
แบบรู้ใช่ไหม
ครับภูเขาศาลาชมวิวไหม
ใช่ คน
แต่บ่รู้สิชมอย่างมันอยู่ต่ำแฮงมีกระเทยมานำหนึ่งคนนะครับทริปนี้
น้ำเปล่านะคะ ขึ้นไปถวายพระข้างบน
ที่ไหนมันมีบันไดขึ้นบ่
นี่ค่ะ มีบันไดขึ้นไป
ตรงไหน
เราข้ามสะพานไอ้ตรงเรือนไทยนะข้ามสะพานน่าบันได
อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่าหม่องอันนั้นน่ะอีกหม่องนึง
เฮ้ยฝนตกเลย
ทำไปไอ้ถ้ำปลาฝานั่น
จักบาทคะเอ้ยจะกีบคะ
อันนี้หมดเลย
ขึ้นไปนะเนี่ย
เออก็จะขายอยู่ในค่อยมีแต่ใบสีกับดอกไม้
เอาอ่ะ อ๋อ ดอกไม้
อ๋อ
ขึ้นไปไหว้ขึ้นไปบูชา
จะกีบนี่คะขายจังได
มัดหนึ่ง3,000
3,000 3,000
3,000 กีบ
3,000 กีบสองมัด 5,000
อันนี้เอาไว้เฮ็ดหยังครับตอน
อืม
อันนี้คือหยังไม่
ไม้
สวยเข้าบ่
นั่นแหละอันนี้ก็ได้
อืมเท่าไหร่นี่ครับ
ไม่หมุน
ฮะ
ไม่หมุน
เท่าไหร่นะ
หมูน ไม่หยัง
50 บาทคือว่าเท่านี้แหละมันเป็น15,000
อืมจะขักเนาะ
ไม่ใส่เข้า
มาซื้อให้แม่กันนะ
มันคือหยัง
ไม่ใส่ข้าวนะ
ใส่เข้า
เออนั่นน่ะมันกระดามบ่
อืมนั่นเป็นไม้มูลคำคูณ
ไม่หมู
คำคูณไป
ภาษามัดบะ
สองสอง
สอง
มีเสียงอยู่เมื่อไหร่
อายุอะ
บ่น่าเปียก
ฮะ
ถือว่าซะ เดี๋ยวอันคือว่าไง
อืม
เดี๋ยวเราก็จะถืออันนี้คือไปไหว้
อืม
พระอยู่ข้างในนะครับ
เขา
เปียกเลย
ว่าแล้วนะเขาเจ๊แล้ว
มีผู้ปูหน้าผานช่วยเฮายามแค้นท่านเอ้ยเวลาเฮาตกทุกข์ได้ยากมีผู้ช่วย
ค่ะ ได้ใบเก่าอาทิตย์ที่แล้วหนูก็มาได้ใบที่10หนูแบบให้พระข้างใน เพิ่นอ่านให้หนู เออ
ฟ้ากำลังสีเข้าถ้ำครับผม ฝนตกครับตอนนี้ อย่างหนักเลยครับ ไปครับ เข้าถ้ำกลางสายฝน โอ้ ฝนตกแฮง ครับ มาพร้อมกับสายฝน บริเวณทางเข้าก็จะเป็นทางเดินแบบ เป็นนี้เป็นปูนคอนกรีตนะครับ อันนี้ ถ้าแบบฤดูฝนตกหนักๆน้ำก็ที่ท่วมครับตรงนี้ ก็คือเข้าสิเข้าไปจากนี้บ่ได้ครับผม คุณนะเจ้าตาฮอตไปก่อนละ ไปครับผม เจอกันในถ้ำครับ ฝนตกฝนตก หลังจากที่เขาเข้ามาแล้วก็ที่เจอไอ้ กระท่อมนะครับ น่าจะมีคนอาศัยอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็จะมีบันไดย่างขึ้นไปพูนครับผม ไปครับ เดี๋ยวเราย่างขึ้นไปเบื้องเลยครับ ว่าจะมีอะไรอยู่ข้างบนนะครับ บรรยากาศตอนฝนตกนะครับ ตอนนี้ เห็นยายให้บอกว่าถ้าช่วงฝนตกน้ำจะท่วมนะครับ ตรงนี้ ก็คือเข้ามาไม่ได้ครับผม ไปเดี๋ยวเราไปเบื้องถ้ำกัน เจออะไรไหม โอ้ โหวิวครับผม มาเมื่อกี้แดด2 นาทีฝนตก โอ้โห นะครับ ตอนนี้เขากำลังสิ เข้าถ้ำครับผม ถ้ำตัวนี้ก็น่าจะ เป็นช่องเล็กๆนะครับ ที่เขาจะ ย่างรถเข้าไป นะครับ เข้าไปแล้วก็จะเจอถ้ำเล็กๆนะครับ เป็นรูน้อยๆครับผม อ้าวโธ่ โอ้โห ไปครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าถ้ำพระเสียมต่อ ก็คือถ้ำพระก็คือไม่ให้ถ่ายรูปนะครับ แต่ว่าเข้าชมได้ เสียดายครับว่าจะ เอาคลิปสวยๆให้ชม แต่ว่ามันเข้าไม่ได้ครับผม เพื่อนบอกว่าห้ามถ่ายรูปครับผม นะครับตอนนี้ก็ฝนตก แย่จุง
ทีมงานเขาเปียกหมด
ไปครับผม หลังจากที่เรา ติดฝนมาเกือบ30นาที เราสิไปไสต่อได้ทีนี้ ท่าฝรั่ง
สิแวะอยู่บ่ถ้ำปลาผา
เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าทางเขายากอยู่บ่
เนาะ
พอดีมีแม่ปลาอยู่ท่าฝรั่งพอดี
นะครับผม บ่ฮู้ว่าเราสิแวะถ้ำปลาผาหรือว่าไปท่าฝรั่งก่อน เพราะว่าฝนตกหนักครับ เพราะว่า
ตอนนี้ฝนก็กำลังหยุดนะครับ
บ่ฮู้ว่าทางสิไปได้บ่
โอ้โห ตกไปประมาณ เกือบชั่วโมงนะครับ
ไม่มีหมอกเลยอ่ะ
เดี๋ยวตอนนี้
น่าเสียใจ
ไปถ้ำปลาผาต่อครับดูก่อนว่าทางจะไปได้ไหมนะครับ พอดีข้างในเขาไม่ให้ถ่ายนะครับ ก็เลย ไม่ได้ถ่าย
บรรยากาศ ถ้ำพระนะครับวันนี้ มาพร้อมกับสายฝน ขึ้นสะพานดีกว่ามั้ยย่างง่ายกว่า
เนาะ
ขึ้นสะพานบ่ย่างง่ายกว่า อันนี้เห็นมันลื่นหนึ่ง
ทางนั้นเหรอ
ทางลัด อันนี้ก็จะเป็นบ้านคนอยู่นี่ โอ้สวยงามครับตรงนี้ โอ้ฟ้ากระร้องไหม
บรรยากาศหลังฝนตกใหม่โอ้โห ดีเนาะ โอ้โห พักแย่แล้วน่ะ
แล้วหมอกไปไหนอ่ะ
เออไปถ่ายคุณก่อนนะ
บ่มีหมอกเลย
น้ำสีสวยนะครับ
ขี่เรือลอดถ้ำเหรอ
ใช่10,000 กีบ
คือเทศะไพ่สิพาย ไพ่เองได้บ่
อาจจะเคย
อันนี้จะเป็นข้างล่างถ้ำพระนะครับ
เอาน้ำออกก่อน
มันก็สามารถขี่เรือเข้าไปนะครับ แต่ว่า ไม่รู้ติดต่อใครได้ตอนนี้
อ๋อจุดนี้ก็สวยนะครับ
โอ้โห
โอ้น่าจะเลิกอยู่ได้นี่เนาะ
สีฟ้าน่าจะลึกเติบอยู่เลย ไม่ได้เอาไฟสายมาเนาะ นี่ครับ ภูถ้ำพระ
โดดไปนะ โอ้ น่าจะมีเรือเนาะร้าน
ไปเดี๋ยวเราไปแวะที่อื่นต่อครับผม ไม่ไหวแล้วฝนตก ไปไปไป
ไปไปกัน
นะครับตอนนี้เขากำลังย่างไปรถ
มันหาประกันอยู่เนาะ
เพราะว่าฝนตกฟ้าร้องครับตอนนี้
ก็ประกันที่เก่งอยู่ร้าน
มีอยู่บ่
เอาไว้แห้ง
เอ้าปลาขึ้นมาครับ อ๋อตัวบักใหญ่ อ๋อ
นั่นแหละ
อ๋อ
5,000
มันบืนขึ้นมาครับนี่
ไม่แหละขึ้นบุญขึ้นออกมานี่
ป้าฝนตกแป๊บเดียว
5,000 15,000บ่
ให้ยัง
ค่าทางเข้าไหม
เออ
อ๋อ
จะคนสามคนละ15,000
15,000อันนี้ห้า
เอาใบสาวนะ
ใบสาวบ่หนึ่งสอง
บ่ที่ใบสาวฮอดบ่ละเอา อันนี้ค่อยเอาเงินทอนให้เออ
อ๋อ
ไปทอน5,000
ไปกับเอ็ดบ่เปลี่ยนแนะนับบ่เปลี่ยน
เออ
อ๋อค่ะ
ใส่หลายได้
จ้า
ปลาได้หลายกว่านั้นเนาะ หวนปลาบืนนี่
ปลาพื้น
พาเที่ยวกินแรกมาเฮา
เอ้า ฝนตกแป๊บเดียวไหม อ๋อมีแต่ปลาดุกเนาะ
ครับมันบืนว่าครับ
ไม่แหละ
อุ้ยอันเมื่อกี้นี่อ้ายนั้นเราไปให้ได้ตัวใหญ่
คนนี้โตปลาข้อตกง่ายเลยเขาแขน
โอเคนะ
มาทำกับหากินแรง
เรากินแรง
อ๋อ เนี่ยปลาขึ้นครับผม อ๋อคือได้เร็วเลยเนาะ
จะเอาที่ไหนเอานี่นะ เอามือจับเอานี่บ่
จับเอาได้
อ๋อนี่ครับปลาบืน
ฝนตกแป๊บเดียว
อ๋ออันนี้คือฝนตกแป๊บเดียวครับผม พี่น้องชาวลาวหากินแบบง่ายๆกันเลย เฮาเพื่อเสียน
มานะ
โอ้โหหมอกกำลังขึ้นไหม โอ้แต่ในกล้องบ่เห็น
มาได้หน่อย
ไปหาปลาอัน
ไปหาปลากินแดง เบิ่งครับมาก็เสียเกือบแล้วครับ
ก็เอาคันเบ็ดมา
เสียเกือบแล้ว
โอ้ป่าคือบืนเร็วโอ้นี่นะมันขึ้นอันนั้นนะ เอาฝนตกแป๊บเดียวน้ำไหลวันนี้นะ ป้า
อ๋อเรายังว่าอยู่น้ำท่วมหมดสะพาน
อ๋อตอนที่เอาขึ้นมาก็คือยังบ่มีน้ำนะครับ
เอามือที่ใจ
ฝนตกแป๊บเดียวคือ ตอนนี้วัวมันกำลังยึดรถเราแล้ว
หมดที่เนาะ
งัวป่าไหม
ของห้าวหอยครับของงัวฝรั่งมาแต่
ขาไม่น้อย
มาทีแรกนึกว่าฟานเนี่ยเฮ้ยอันฟานฟาน มีกลางป่าเลสในต้อย งัวแคระนะครับงัวแคระแกน ทั้งถ้ำมีเราอยู่3คน นะครับเดี๋ยวเราเดินทางไปยัง ท่าฝรั่งต่อครับ บ่ฮู้ว่ารถสิออกได้บ่ครับเพราะว่าเขาเข้ามาลึกเลย เป็นเส้นทางดินแดง ดินลูกรัง
ถ้าที่ไปแล้วอยู่บ่ของเก็บรถอยู่ได้
เอาขนมแล้ว
ขนมนี่ เร็วๆ จะคนน่ะจะคน
มีคนน่ะ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยว
เมื่อไหร่บ่ เฮ็ดหยังมาเล่นให้น้อย
เล่นยังนะเล่นบ่
เดี๋ยวนี่สาวเดี๋ยวนี่มากินมวย
อ่ะขนมบ่ขนมไม่เล่น เดี๋ยวมาขนมก่อน
ผู้ถามนักเรียนทุกคน
เลิกเรียนแล้วบ่
มีแต่คนนักเรียนอยู่นี่น่ะ3คนขึ้นน้อย เลิกเรียนเลย สองคนนั่นสงสัยย้านคน เดินทางต่อครับผม ระหว่างการเดินทาง ก็จะเจอเด็กน้อยอยู่ นี่เป็นบรรยากาศระหว่างทางที่เราออกมาจากถ้ำพระนะครับก็คือหลังฝนตกจะมี หมอกนะครับผม หมอกฟุ้งกระจายครับ บรรยากาศ โคตรดีครับวันนี้ ขับรถเข้ามาได้ยังไงครับ ลึกมากครับตรงนี้ จะมีหมอกฟุ้งกระจายครับ